สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องของผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะมาทำการแตก list ของแวนการ์ดมั่งนะเผื่อบางคนที่เข้ามาดูอาจจะเบื่อในการทำ Buddyfight ของผมนะฮะ โดยนี้จะเป็น deck เกียร์ที่เติม trig V นะไม่แต่ไม่ได้ซื้อการ์ดจาก My Turn Z นะฮะผมจะเริ่มจาก G Zone ก่อนเลยนะ ครับผม โดยผมจะเริ่มจาก G Guard นะ อูรุรุนะฮะ เป็นตัวที่หาจาก เอฟ ซี ศูนย์สี่ จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ นะครับ เป็นใบที่กันหนาพอสมควรเลย แล้วก็ G Guard อีกใบครับ เป็น Elis จาก จี บี ที สี่ นะฮะ เป็นตัวที่การ์ดก็แรงเกือบเกือบเท่า อูรุรุนะฮะ แล้วก็ สำหรับ สายโคโนเจ็ตนะ ต้องใส่แต่โดน limit ให้ใส่ได้แค่ใบเดียว ใส่ไปเลยนะ ฮีเทโรลาวดากอนใบเตะเอากาศ แล้วก็สับกองเขาหนึ่งใบ แล้วก็ ไฮโบสตีมลาฟันน่านะ ใครอยากใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมหาตัวศูนย์ที่ เป็นตัวจำเป็นเช่นนิคิฐานกับตัวหงายแดมนะ แล้วก็ใบนี้นะผมว่าทุกคนต้องใส่ติดอยู่แล้วอูรุรุใบแรกจาก จี เอฟ ซี ศูนย์สาม นะ เป็นตัวเก็บของเก็บ trig นะนะฮะ นะครับ G Guard ห้าใบ แบบนี้นะฮะ ก็เริ่มที่สไตล์ตัวหลักนะ ที่ไม่ใช่ G Guard Mystery Feed Dragon นะ เป็นการ์ดจาก จี บี ที สอง เป็น จี อาร์ ใครไม่มีก็ใส่เป็น จี บี แปด ก็ได้นะไว้เพิ่ม turn แต่อันนี้จัดหลังจากใส่ limit แล้วก็ ban list แล้วนะอันนี้ก็ใส่ มีสล็อตบ้าง แล้วผมอยากให้ van ตีหลายๆ wave นะ โคโนเจ็ตดากอนเน็กเตดจาก จี บี ที ศูนย์สี่ นะ หายากหน่อยนะ ใครไม่มีก็ใส่เป็นอย่างอื่นได้นะ ใส่เป็นม้าเพิ่มก็ได้ นะครับสองใบ แล้วก็เชื่อเชื่อเลยว่าใบนี้คือใบที่เก่งเก่งนะเกนิกสี่ใบนะ เกนิก ตีลุกแล้วก็ตีแรงนะฮะหัวตีหัวได้แรงเลย นะครับ แล้วก็นกนี่ก็จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ม้าเป็น stride แรกนะ เอานกมาหวดเริ่มตีก็ได้ครับ ถ้าเราไม่อยากจะฟาร์ม แล้วก็ ม้าทุกคนใส่แล้วเป็นใบฟาร์ม หาหาพวกเรียกของฟาร์มอะ เออ พอดีครับกล้องมันสั่นก็จะลำบากหน่อยๆนะฮะ เอาละครับมาต่อกันที่ตัว main deck หลักนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้กล้องสั่น ตรง G Zone ไปนะ ตัวเริ่มอันนี้เป็นใบจำเป็นนะ ใครอยากใส่ดัน G หรือดันธรรมดาก็ใส่นะแต่ใบนี้เป็นตัวฟาร์มของ ดัน Z นะฮะ แล้วก็ ฐานหลักนะ ถ้าถามหาฟอยล์จาก deck ผมนี่คือหายากนะ ใส่เลยสี่ใบ นะครับ แล้วก็ ฐานรอง แต่ไม่ค่อยได้ยืนนะ ถ้ายืนนี่ก็เล่นยากหน่อย เป็น เจ็ด จี นะฮะ แล้วก็ ตัวควายตีแรงนะ ไอ้ควายตีแรงนะ ไอ้ควาย แล้วก็วัวหรือแพะไม่รู้ ตัวใบ เอาของไปใบโซนแล้วก็จั่วนะฮะ แล้วก็ตัวลงมาเขาจะชาร์จ แล้วก็ตี ตีแรงแบบโบะนะฮะ โบะ นะครับ เกรดสามก็แปดใบ แปดใบนะครับ เกรดสาม แล้วก็ เกรดสองนะ สำหรับที่ ของภาค V เรายังไม่มานะ ใส่กันนุบานะครับ คือถ้านุบาที่ให้มาเราก็ยังมีใบนี้ ตีไม่ได้ถ้าเขาไม่มีใบนะ แล้วก็เพิ่ม wave ให้เราได้ด้วยนะใบนี้ combo กับตัวเกรดหนึ่ง อืมแล้วก็ติด resist แล้วก็ตีแรงนะมานี่ สามใบตัววีสี่ใบนะ แล้วก็โดน ลิสติก deck ที่มีโคโนเจ็ตใส่ได้แค่สองใบ ที่จริงมีสี่อยากใส่สี่นะ แต่มันโดน limit เหลือสองใบนะ แล้วก็ม้านะ คนอาจจะไม่ค่อยใส่ม้ากัน แต่มันคือตัวที่ต้องใส่อยู่นะ ไม่ตัวเพิ่ม wave ก็ได้ เพิ่มมือตีแรง แล้วก็เพิ่ม wave นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เกรดสองก็ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดใบนะฮะ แล้วก็ พี จี มันเริ่มที่เกรดหนึ่ง พี จี สุดเก่ง เอาก้านะ เป็นตัวที่มีเทคสามสีเด็ก เทคคอน auto แล้วก็ active นะ เป็น พี จี ที่หายาก แต่มีฟอยล์ใน My Turn นะ แต่ ถามหา deck foil foil จาก deck ผมนี่หายากนะ เพราะผมซื้อจาก บี ที อย่างเดียวเลย แล้วก็ทานซิปนะ ที่จริงใส่สี่นะ ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนเนี่ย นะครับ กัสโซจัวเป็นตัวฟาร์มนะ นี่ก็เป็นตัว ใช้กับ เจ็ด แซด กับ เมทัลปาร์ตี้นะ ใช้ได้ เฮ้ยกล้องสั่นครับโทษที ก็ทิ้งสไตล์นะ เพื่อเราไม่มีเกียร์สามที่เป็นนักสัตว์ใน drop zone นะ เราก็เอานี้มา ก็ไปนี้นะครับ ที่เกา ตัวเก็บของแล้วก็ counter charge นะ เป็นตัวจำเป็นนะครับ หลายคนอาจจะมองข้าม นะครับ เกียร์หนึ่งก็ สิบสี่ใบนะฮะ แล้วก็เริ่มที่เกียร์ศูนย์นะฮะขีฐาน นะครับ หรือถ้าของใหม่เกียร์ที่มันเป็นขี จาก บอกที่กำลังออกที่ขียาโซจั่วบวกหมื่น นะครับใส่แทนได้ แล้วก็ตัวเขาชาร์จนะ เขาจะชาร์จใส่นักสัตว์ แล้วก็ทิกวีนะครับเป็นขีสามใบ นะก็เท่ากับมีขี สิบใบเด็กผมก็จะเก่าๆหน่อยๆอ่ะเป็นแนวทางให้ทุกคน เอาไปเป็นแนวทางได้นะ ก็ จิปโปนิชีฟนะเป็นตัวเพิ่มเวฟเก็บของ สองใบ คิว คิวมีเทคนะครับ สองใบ คิวทิกวี สองใบ นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck ในวันนี้ นะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับไป จัดเป็น แนวทางเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็เคาน์เตอร์ผมติดมานะครับ ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับ แนวทาง deck ภาค G ของเกียร์นะครับ ที่กำลังจะขึ้นภาค V นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอให้ช่วงนี้เพื่อนๆอยู่บ้านดูแลตัวเองด้วยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วย ขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับ